สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเครื่องตรวจวิเคราะห์ปัสสาวะขนาดเล็กนะครับ มาสาธิตให้ดูนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Urine Analyser ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีขนาดเล็กมาก เล็กกว่าโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าเทียบดูนะครับ ถ้าโทรศัพท์มือถือ มันอยู่ประมาณ หก นิ้ว เครื่องตรวจปัสสาวะตัวนี้นะครับ จะน่าจะอยู่ประมาณ สี่ นิ้วนะครับ เป็นเครื่องรุ่นเล็กสามารถที่จะใช้ในคลินิกเวชกรรม หรือคลินิกเทคนิคการแพทย์นะครับ ที่ต้องการความประหยัดนะครับ ก็มีรุ่นนี้มานำเสนอนะครับ ไซส์ของมันก็เล็กกว่าโทรศัพท์มือถืออีกนะครับ รุ่นนี้สามารถที่จะตรวจได้ทั้งหมด สิบ สิบเอ็ด พารามิเตอร์ด้วยกัน ซึ่งก็มี leukocyte ก็คือเม็ดเลือดขาว ไนไตรท์ urobilinogen โปรตีน พี เอช blood Specific Gravity คีโตน บิลิรูบิน กลูโคส แล้วก็สุดท้ายก็คือวิตามินซีนะครับ เครื่องรุ่นนี้ก็จะสามารถตรวจได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเครื่องนี้ทำงานยังไง เริ่มต้นด้วยการกดปุ่ม power กดแช่นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะเปิด อ่า นะครับ ก็หลักการทำงานก็มีประมาณนี้ ถ้าจะปิดทำไง ก็กดแช่แล้วก็ปิด เปิด กดแช่ อ่า แล้วก็เปิดนะครับ ฟังก์ชันการทำงานมีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบดูว่าเครื่องทำงานยังไง ใช้ strip urine นะครับ สิบเอ็ด แถบนะครับ จุ่มลงไปในปัสสาวะนะครับ ซึ่งตามเทคนิคห้องแลบก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว จุ่มเสร็จก็จะซับนะครับ ซับก็คือซับด้านข้าง ซับด้านข้างนะครับ หลังจากนั้นก็สอดเข้าไปในในถาดตัวนี้ มันจะลงล็อกพอดีเลย หลังจากนั้นก็กดปุ่ม enter กดปุ่ม enter หมายความว่ามันจะนับถอยหลังไป หกสิบ วินาที หกสิบ วินาทีเป็นปฏิกิริยาที่ปัสสาวะสารเคมีในปัสสาวะเนี่ยทำปฏิกิริยากับแถบทดสอบ สิบเอ็ด แถบที่เราใช้นะครับ ก็จะนับถอยหลังไปจนครบหกสิบ วินาที ยี่สิบ วินาทีอ่าครบเวลา หกสิบ วินาที ถาดปัสสาวะก็จะถูกดึงเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาวัดค่า โอเค เราก็จะได้ค่าทั้งหมด สิบเอ็ด ค่านะครับ ในเครื่องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะมี ลิวโคไซต์เป็นขึ้นมาเป็นบวกลบนะครับ blood ไนไตรท์ คีโตน ยูโรกลูโคส โปรตีนไม่มีนะครับ ก็จะมีค่าที่ขึ้นมาก็คือเป็นกลูโคส สี่บวก pH ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ Specific Gravity หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ อันนี้ก็คือเสร็จการทดสอบเป็นหนึ่ง test แล้ว หลังจากนั้น เดี๋ยวเราลองทำอีก sample หนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ จุ่มเสร็จเขาก็จะซับด้านข้างนะครับ ตามเทคนิคก็คือซับด้านข้าง หลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปในถาด ใส่เข้าไปเลย กดปุ่ม Enter นับถอยหลัง หกสิบ วินาทีเครื่องรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น ยู ไอ นะครับ ยู ไอ Urine Analyser เป็นเครื่องแบบขนาดเล็ก เขาเรียกว่าเป็น portable ขนาดเล็กๆเลยครับ เล็กกว่าโทรศัพท์มือถืออีก เครื่องนี้มีหน่วยความจำอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เทส เราสามารถทำการทดสอบต่อเนื่องได้ประมาณ หนึ่ง หนึ่งพัน เทสนะครับ ใกล้จะถึงเวลาละ ศูนย์ วินาทีหลังจากศูนย์วินาทีแล้วถาดก็จะถูกดึงเข้าไป หลังจากนั้นเขาก็จะวัดค่า อ่า ได้อะไรบ้างก็จะได้เป็น pH ห้าจุดศูนย์ น้ำตาล สี่บวก Specific Gravity หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่าที่ได้จากเครื่องนะครับ หลังจากนั้นก็ถ้าเราจะปิดเครื่องก็แนะนำให้ เช็ดเอา cotton bud เช็ดตรงช่องตรง tray ตรงถาดตรงนี้นะครับ เพื่อทำความสะอาดแล้วก็ สามารถปิดเครื่องได้โดยการกด แช่ตรง power เครื่องก็จะดับไป นะครับ ขออ่านสเปคเครื่องก่อนว่าเป็น storage result ได้ หนึ่งพัน นะครับ sample ได้ สามร้อย sample ต่อชั่วโมง โดยใช้ fast mode ถ้าใช้เป็น normal mode ก็ หกสิบ sample ต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้จะโชว์ให้ดู ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็มี ประมาณนี้ มันจะมีช่องสำหรับ เสียบ ไฟ แล้วก็เป็นช่องนี้จะเป็นสามารถที่จะเชื่อมปรินเตอร์ได้ด้วย แล้วก็ชาร์จแบตได้ด้วย ในคู่มือแจ้งว่าสามารถ การชาร์จหนึ่งครั้งสามารถที่จะใช้ได้ประมาณ สอง เดือน ชาร์จไฟนะครับ สอง เดือนต่อหนึ่งครั้ง เวลา สั่งซื้อเขาก็จะมีคู่มือตัวนี้เป็นควิก แบบด่วนนะครับ เอามา มา มาให้เป็นคู่มือแบบด่วนว่าเราใช้ยังไงแบบง่ายๆนะครับ จะมีคู่มือแบบง่ายๆตัวนี้ให้ แล้วก็คู่มือที่เป็นเล่ม เป็นเล่มตัวนี้ รุ่นที่ แสดงให้ดูจะเป็นรุ่น ยู ไอ ธรรมดานะครับ นอกนั้นก็จะมีสายชาร์จ สายชาร์จ แล้วก็ตัวเสียบไฟตัวนี้นะครับ ให้มาด้วย แต่ ด้วยคู่มือเขาแจ้งว่า สอง เดือนค่อยชาร์จ ครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ สำหรับ คลินิก ที่เคสจำนวนไม่มากนัก แล้วก็อยากตรวจ ปัสสาวะให้กับคนไข้ก็แนะนำเครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นขนาดเล็ก แล้วก็ราคาก็ไม่แพงมาก นะครับ ก็ลองหาดู